อ้าวแล้วหลานพอดีลุงมาทำธุระแถวเนี้ย แต่ว่าลุงได้ยินมาว่าขอนแก่นเนี่ยมันเมืองไดโนเสาร์ใช่ปะ ลุงอยากจะดูอ่ะต้องไปที่ไหนเหรอ
นู่นเลยครับน้าที่ภูเวียง100 กว่าโลแหละ
อุ้ยหลานทำไมมันไกลขนาดนั้นล่ะลุงไม่มีเวลาไปเลยดิ
ถ้าน้าไม่อยากไปไกลพวกผมนำพิพิธภัณฑ์ที่น้าอยากไปมาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นที่ทราบดีกันว่า จังหวัดขอนแก่นเป็นแหล่งค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณอำเภอภูเวียงที่มีการค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ชิ้นแรกในประเทศไทย ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2519 ทำให้มีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงขึ้น ณ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น อย่างไรก็ตาม การเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์ของนักเรียนที่อยู่ห่างไกลยังมีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็น ระยะทางในการเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์หรือแหล่งขุดค้นจริง การนำเสนอข้อมูลที่ยังไม่น่าสนใจเพียงพอสำหรับเยาวชนยุคดิจิทัล การขาดสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย และการมีปฏิสัมพันธ์ หรือการศึกษาข้อมูลจากหนังสือที่มีเพียงเนื้อหาและรูปภาพเท่านั้น คณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดในการจัดทำโครงงาน การศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่พบในจังหวัดขอนแก่นผ่านการสร้างระบบภาพเสมือนจริง3มิติ โดยใช้เทคโนโลยีเมตาเวิร์สจัดทำเป็นระบบ Khonkaen DinoVerse Museum ขึ้น ตามแนวคิดยกพิพิธภัณฑ์มาไว้ใกล้ตัวคุณ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่พบในจังหวัดขอนแก่นอย่างครบถ้วน 2. เพื่อออกแบบระบบภาพเสมือนจริง3มิติเมตาเวิร์สสำหรับนำเสนอข้อมูลไดโนเสาร์ที่พบในจังหวัดขอนแก่น 3. เพื่อไปสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่พบในจังหวัดขอนแก่นที่น่าสนใจ หรือเข้าถึงได้ง่ายสำหรับนักเรียน
สำหรับวิธีการดำเนินงานนะครับพวกเราได้แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 การศึกษารวบรวมข้อมูลไดโนเสาร์ที่พบในจังหวัดขอนแก่นครับ โดยมีการศึกษามาจากแหล่งข้อมูลเอกสารและแหล่งข้อมูลจริงครับ ทั้งมาจากผู้เชี่ยวชาญ เมื่อได้ข้อมูลไดโนเสาร์ครบถ้วนแล้ว จึงนำข้อมูลมาสรุปผลและจัดเตรียมเป็นสัดส่วนเพื่อนำไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ครับ สำหรับขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นการออกแบบระบบ ภาพเสมือนจริง 3 มิติ Metaverse ครับ โดยเราจะแบ่งออกมาเป็น 3 หัวข้อครับ หัวข้อที่ 1 การออกแบบสถาปัตยกรรมอาคารพิพิธภัณฑ์และแผนที่โดยใช้โปรแกรม Unity ครับ ส่วนหัวข้อที่ 2 นะครับ จะเป็นการออกแบบโมเดลไดโนเสาร์และแอนิเมชันโดยใช้โปรแกรม Blender ครับ หลังจากนี้จะเป็นการนำเอาอาคารพิพิธภัณฑ์และแผนที่รวมทั้งโมเดลไดโนเสาร์มาจัดวางลงในเว็บแอป spatial.io ครับ เรายังมีการทำป้ายให้ความรู้ และเพื่อเพิ่มความท้าทาย เราได้สร้างเกมทดสอบความรู้แก่ผู้เล่นครับ และยังสามารถเดินเนื้อเรื่องของตัวละครได้อีกด้วยครับผม
ขั้นตอนที่ 3 นะครับ การทดสอบระบบ KHONKAEN DINOVERSE Museum โดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วน 1 คือการทดสอบทางเทคนิค โดยการทดสอบการทำงานของระบบ KHONKAEN DINOVERSE Museum ผ่านการใช้งานบนอุปกรณ์และคอมพิวเตอร์ ได้แก่ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต iPad และสมาร์ทโฟน ต่อมาในส่วนที่ 2 การทดสอบกับผู้ใช้งาน โดยคัดเลือกนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่นจำนวน 30 คน เพื่อเข้าร่วมทำการทดสอบ ใช้เวลา 15-20 นาทีโดยประมาณ ในขั้นตอนที่ 4 การประเมินและสรุปผล โดยให้ผู้คัดเลือกโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่นจำนวน 30 คนทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อการใช้งาน เพื่อนำไปสรุปผลต่อไป
สำหรับผลการดำเนินงานนะครับ จากการดำเนินงานตามขั้นตอนที่กล่าวมาทำให้เกิดระบบ KHONKAEN DINOVERSE Museum จากแนวคิดนำพิพิธภัณฑ์มาไว้ใกล้คุณ ซึ่งประกอบไปด้วยการจัดแสดงโมเดลไดโนเสาร์จำนวน 5 สายพันธุ์ในเมตาเวิร์ส และเมื่อนำระบบ KHONKAEN DINOVERSE Museum ไปใช้งานบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนพบว่าระบบสามารถใช้งานได้บนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนทุกชนิดสำหรับผลการประเมินความพึงพอใจต่อระบบ KHONKAEN DINOVERSE Museum ของผู้ใช้งานจำนวน 30 คน พบว่าทุกหัวข้อการประเมิน มีผลการประเมินระดับความพึงพอใจระดับมากและมากที่สุด และการประเมินหัวข้อที่ว่าระบบสามารถส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องไดโนเสาร์ให้มีความน่าสนใจ มีผลการประเมินระดับมากที่สุดถึงร้อยละ 100%และระดับผลการประเมินความพึงพอใจเฉลี่ยรวมทุกหัวข้อระดับมากที่สุดรวมร้อยละ 94.29% ข้อเสนอแนะนะครับ พัฒนาระบบ KHONKAEN DINOVERSE Museum ร่วมกับระบบ VR เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆครับ